จ้า
เรามาดูการตำส้มตำที่ร้าน
อันนี้คือการสับมะละกอนะคะ
ครับ เอาตั้งแต่สับเลยนะครับ
จ้าสับมะละกอเตรียมที่จะตำให้แข็งนะคะ
เป็นร้านดังคู่เมืองคู่
ร้านสหโภชนาแกงสะพือจ้า
จำปา แก่งสะพือนะครับ
จ้า อาหารมีทุกอย่างนะคะ
มีอะไรที่เด็ดๆบ้างครับที่เด็ดเลย
มีกุ้งแม่น้ำเผาจ้า
กุ้งแม่น้ำเผา
ปลาหน่อทอดกระเทียมพริกไทยไก่ย่างส้มตำกุ้งเต้นตำไทยตำลาวกุ้งเต้น
ครับ ส้มตำ ตำลาวนี่ที่เด็ดมาก
จ้า
เมื่อวานผมก็สั่งครับ
ต้มส้มปลาบึกลาบปลาบึก
ต้มส้มปลาหมึก
ปลาบึกลวกปลาบึกผัดชาค่ะปลาบึกผัดชาผัดเผ็ดได้
ใส่ไข่มดแดงด้วย ครับ
ลาบลวกได้
ครับ
ลาบปลาคังก็มีนะจ๊ะ
ไม่ใช่นะ
กุ้งฝอยชุบแป้งทอดก็มีจ้า
กุ้งฝอย
จ้ากุ้งฝอยตัวเล็กๆ
เอาขึ้นมาจากแม่น้ำมูลเลยใช่ไหมครับ
แม่น้ำมูลเลยจ้ากุ้งฝอยกุ้งเต้นมีนะคะอร่อยอร่อยสดๆเลยนะคะ
สดๆเลยนะ
จ้ากุ้งแม่น้ำมูลนี่ค่ะ
ถ้าไม่เต้นไม่เอาตังค์นะ
ไม่เต้นแม่ตังค่ะ สั่งเต้นได้เต้นสั่งสลบได้สลบจ้ะ
<laughs> แล้วแต่ชอบนะครับสั่งสลบก็ได้
จ้าคนไหนไม่กล้ากินเต้นก็สลบให้คือทำเป็นกุ้งสุกไงคะ
ครับ
มีการสับมะละกอเตรียมที่จะตำให้แข็งนะคะ
จะต้องสับแบบไม่หมุนมากนะ
จ้ะ <laughs> ให้มันกรอบ
<laughs>
เส้นใหญ่หน่อยมันถึงจะ
เส้นใหญ่หน่อย
กรอบจ้ะ
ครับ
ถึงจะกรอบอร่อย
บรรยากาศก็ดีนะร้านติดแม่น้ำมูลเลยนะครับ
จ้า ติดแม่น้ำมูลจ้าที่ร้านนี้ทำอาหารรับเสด็จนะ
เหรอ
ใช่พระราชินีฟ้าชายและกงพา
โอ้
ทำรับเสด็จ
ถ้ามาท่านจะมา
ท่านมาที่ท่าแพ
ครับผม
ร้านเมียก็ต้องย้ายร้านไป
อ๋อปีไหนครับ
ไปทำให้ท่าน10 กว่าปีมาแล้วลูก
10 กว่าปีแล้ว
จ้ะ อยู่ท่าแพโขงเจียม
เขาให้เราไปหรือว่า
เอาไปเราไปตอนเที่ยงกลับตอนสว่าง
อ๋อ
คืนนึงกับครึ่งวัน
นายอำเภอเขาเลือกร้านเราไปอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะคือเป็นทหารนายทหารใหญ่
อ๋อนายทหาร
เป็นนายทหารมาติดต่ออาหารเรานะคะ
ครับผม
ไปทำรับเสด็จ
แล้วท่านเสวยอะไรบ้างครับ
จะมีไก่ย่างส้มตำปลานึ่งแจ่วปลาหน่อทอดกระเทียมพริกไทย
ไก่ย่าง อ๋อ ครับ ตำลาวหรือว่าตำไทย
ตำไทยค่ะท่านชอบเสวยตำไทย
ตำไทย อ๋อ นี่ตำลาวให้ท่านสักหน่อย
ท่านก็สั่งท่านก็บอกลงมาว่าขอเพิ่มตำไทยหน่อยนะน้ำน้อยๆหน่อยนะคะ
อ๋อบอกงี้เลย
จ้า
ราชินีบอกนะ
พระราชินีวอลงมาหามหาเล็ก
วอลงมาเลยเพิ่มตำไทย
จ้า ใช่ค่ะ
แห้งๆหน่อยไม่ต้องใส่น้ำเยอะ
ค่ะไม่ต้องเอาน้ำเยอะนะท่านบอกมันก็ไม่ได้ต้องมีน้ำเยอะมันต้องอร่อยไงตำไทย
สูตรเราเป็นอย่างนั้น
ใช่สูตรเราเป็นอย่างนั้นไง เอาละนะทีนี้เสร็จแล้ว
นี้ไปดูการตำนะ
อันนี้คือตำลาวนะคะใส่พริก
ใส่พริกลงไปนะครับ
จ้า ใส่กระเทียม
กระเทียม
แล้วก็ใส่ชูรส ใส่ชูรสใส่น้ำตาลทรายนะคะ
ครับชูรสนี่ทีเด็ดมากเมื่อกี้
เหรอไม่ใส่เยอะนะ
ไม่ใส่เยอะใช่ไหม
จ้า
ใส่เยอะคอแห้ง
คอแห้ง นี่คือตำแล้วค่ะคลุกพริกแล้ว
ปลาร้าเป็นยังไงปลาร้าที่ร้านเรา
ปลาร้าเนี่ยต้มค่ะต้มเองนะคะ
ต้มเองเหรอ
ปลาร้าต้มปรุงเองจ้ะ ซื้อมาจากตลาดก็มาต้มปรุงเองนะคะ
ปลาร้านัวมากผม
<laughs>
กินเมื่อวาน
คือเราต้องต้มปรุงไงจ๊ะ อันนี้คือมะเขือลูกเล็กๆมะเขือเล็กลูกเล็กถึงอร่อย
มะเขือเทศ คือสูตรนะต้องใส่ลูกเล็ก
จ้ะใส่ลูกเล็กอร่อยดีจ้ะ ตำลูกใหญ่ใส่ตำไทยลูกเล็กใส่ตำลาว
ถ้าลูกใหญ่เป็นไง ตำไทย
นะคะแล้วก็ใส่มะนาว มะนาวตามลงไปสิ จ้ะ
นะ
แล้วก็คลุกให้เข้ากัน
ดูในครกนะฮะมีครก
จ้ะ คลุกและจานค่ะ เมื่อเช้าก็ทัวร์มาติดต่อแล้ววันที่9มา
มานี่
จ้ะ7 โต๊ะโต๊ะละ8 คน
อ๋อ
มาติดต่ออาหารแล้วอันนี้
ตัวมาจากไหนครับ
เมื่อเช้าไม่รู้ว่ามาจากไหนนะอันนี้น้ำปลาร้านะคะ
ครับผม
2 ทัพพี
ที่ร้านมีบริการห้องแอร์ด้วยนะ
จะมีบริการห้องแอร์ด้วยจ้า นั่งข้างล่างก็ได้จะบริการเหมือนกัน
เหรอ
จ้าบริการทุกที่จ้า
ดูแม่น้ำมูลไปด้วยกิน ข้าวไปด้วย
ปูเสือตั้งโต๊ะได้ค่ะแม่น้ำมูล
อ๋อ
ใส่เส้นมะกองไปนะคะ
เส้นมะละกอลงไป
จ้า
ขายที่ครกเท่าไหร่ครับที่ร้าน
ครกละ40 บาทจ้า
มาตรฐาน
จ้า
มาตรฐาน
จ้า40 บาทนะคะ
ร้านอยู่หน้าแก่งสะพือนะครับ
น้าแกงสะพือค่ะร้านสหโภชนานะคะ มีห้องแอร์บริการด้วยค่ะมีร้านใหญ่ๆเนี่ยค่ะร้านเดียวใหญ่ๆรับแขก
รับแขกบ้านแขกเมือง
รับแขกบ้านแขกเมืองตัวนี้เลยค่ะ
คนตำมะละกอก็
เสร็จแล้วนะคะ
อัธยาศัยดี
จ้ะ
ความสะอาดนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะ
ตักใส่จานเลยนะคะ
ดูนะทีนี้
นี่ตักใส่จานแล้วค่ะ เตรียมที่จะรับประทานได้นะคะ
โอเค
นี
นะครับ
่
ร้านสหโภชนา ติดกับแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหาร สำรองโต๊ะได้ที่โทร 0672913344 อาหารที่นี่อร่อยทีเด็ดมาก